สรุปการปฏิบัติงานเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้การบริหารงานโดย นายเจนเจต เจนนาวิน นายอำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ กิจกรรมและการปฏิบัติหน้าที่ ภายใต้ภารกิจของหน่วยงานต่างๆ ในภาพรวมของอำเภอบ้านเข้า ดังนี้ กิจกรรม สอง เมษายน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กิจกรรมวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ ประชุมสานสัมพันธ์ท้องถิ่น ตามพื้นที่ตำบลต่างๆ ในอำเภอบ้านเข้า ตรวจเยี่ยม มอบนโยบาย และมอบแนวทางการปฏิบัติงาน ร่วมงานทอดผ้าป่าครุภัณฑ์ทางการแพทย์ และเปิดตึกผู้ป่วย โรงพยาบาลอำเภอบ้านเข้า โครงการตำบลละล้าน ฝายชะลอน้ำห้วย รณรงค์นุ่งซิ่นไม่นุ่งสั้น ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายวิเชียรจันทรโณทัย โครงการส่งเสริมรายได้ ตำบลละล้าน ตำบลชีบน ติดตามงานตำบลต่างๆ ตำบลบ้านเข้า ตรวจงานโดย ปจ.ฝายโนนแดง ฝายพ่อมา ฝายภูแลนคา ฝายแม้ว ตำบลตลาดแร้ง เปิดงานประเพณีบุญเดือนหก ณ วัดมัชฌิมาวาส หรือวัดใหญ่ ตำบลบ้านเข้า อำเภอบ้านเข้า จังหวัดชัยภูมิ ตรวจเยี่ยมการจัดนิทรรศการ วันพืชมงคล ณ โรงเรียนบ้านเข้าวิทยายน มอบถุงยังชีพ ผู้ประสบภัยแล้ง และผู้ประสบวาตภัย บ้านเจริญผล ตำบลโนนแดง พลตรีพุทธิเศษ ภาคการ ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบจังหวัดชัยภูมิ ได้เดินทางเยี่ยมเยือนราษฎรผู้ประสบภัยบ้านโนนเปือย ตำบลภูแลนคา ตำบลตลาดแร้ง ตำบลชีบน และตำบลโนนแดง รวม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน หมู่ที่ สิบ และหมู่ที่ หก ตำบลลุ่มลำชี หมู่ที่ สิบสาม ตำบลตลาดแร้ง เป็นประธานศูนย์ดำรงธรรม ไกล่เกลี่ยข้อร้องทุกข์ งานบริจาคโลหิต ติดตามโครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณ ประชุมหน่วยงานราชการต่างๆ และหัวหน้าส่วนอำเภอบ้านเข้า กิจกรรม ห้า สอ และกิจกรรมบ้านสวยเมืองสุข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ภายในอำเภอบ้านเข้า ส่งเสริมประชาธิปไตย ตำบลชีบน กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โดยมี กศน.ตำบลชีบน เป็นตำบลนำร่อง ในการจัดการส่งเสริมประชาธิปไตยของอำเภอบ้านเข้า จัดส่งเสริมอาชีพผู้พิการ ประชุมชุดปฏิบัติการตำบล
ด้วยมุมมองและทัศนคติอันยาวไกล ด้วยบุคลิกภาพ อัธยาศัยไมตรี และการวางตัว ทำให้ได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน จึงได้ใช้ความรู้ความสามารถจากการครองตน ครองคน ครองงาน โดยการประสานงานให้เกียรติ ให้โอกาสกับทุกภาคส่วน มาทำงานร่วมกัน จึงมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับ ตามผลงานดังกล่าวในข้างต้น ประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด